สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรเด่น 10 หน่วยบน ประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2565 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์ก็จะวางเป็นสูตรเด่นแบบ 10 หน่วยบนนะคะ มีทั้งหมด 2 สูตรนะคะ แล้วก็จะจับโต๊ะ2ตัวบน แล้วก็แถมโต๊ะ3ตัวบนให้เลยในคลิปนี้นะคะ ลองค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ลองดูซิว่าจะมีเลขไหนนะคะ ที่มันน่าจะมานะคะ ลองทำไปนะคะ ตามสูตรเลยนะคะท่านผู้ชมอันนี้จะมาที่เด่นที่10หน่วยบนนะคะ สูตรที่1นี่นะคะ สูตรที่1จะใช้2ตัวนะคะ คือหน่วยบนบวก10ครั้งที่1มีค่าเท่ากับ x แล้วก็บวก2นี่ค่ะนะเดี๋ยวเราเรียนไปทีละสูตรก็แล้วกันนะคะท่านผู้ชม เรียนสูตรทางฝั่งซ้ายมืออาจารย์นี้ก่อน เป็นสูตรที่1นี้ก่อน เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก618นะคะ618นี่ค่ะ6618นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะย้อนไปแค่1งวดนะคะ1งวด ก็คือเอาตั้งแต่งวดที่ออก867นี่มาทำเป็นตัวสูตรนะคะท่านผู้ชม เราก็มาดูหน่วยบนนะคะ หน่วยบนนะก็คือ867นะคะ ก็คือเลข7นี่นะคะ บวกกับ10ครั้งที่1นะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ คือเลข4นี่นะคะ เลข7กับเลข4เนี่ยนะคะนะ เอา2ตัวนี้บวกกัน7กับ4บวกกันก็เป็น11นะคะ ได้1 1บวก2ก็เป็น3นะคะงวดแรกก็ออก618นี่นะคะเป็นระยะอาจารย์ทำให้ชมเป็นระยะสั้นๆนะคะ ประมาณ8งวดนะคะ แล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะคะ ลองทำดูนะคะนี่ค่ะในงวดที่1ต่อมาเราก็มาดูตรง618เลยนะคะ618เราก็เอาหลักหน่วยบนคือเลข8กับ10ครั้งที่1คือเลข3เอา8กับ3 2ตัวนี้มาบวกกันนะคะ8กับ3บวกกันก็เป็น11ได้1 1บวก2นะคะ ก็เป็น3ออกมา919นะคะ ก็เข้ามาเป็นงวดที่2ต่อมาตรง919เราก็จะใช้ฮะ หน่วยบนเลข9กับ10ครั้งที่2เลข5เอา9กับ5บวกกันก็เป็น14 4บวก2ก็เป็น6นะคะออกมา6 4 2นี่ก็ อย่างเข้ามาที่ หลัก10นะคะ ต่อมา6 4 2เอาหน่วยบนนะคะเลข2บวกกับ10ครั้งที่1ก็คือเลข7เอา2ตัวนี้แหละค่ะบวกกัน2บวก7ก็เป็น9 9แล้วก็บวกกับ2คงที่ก็เป็น11ออกมา0 1 2นะคะก็จะมาที่เลข1อาจารย์ลืมขยับนะคะขอโทษนะ ตรงนี้นะคะเลข1 2กับ7บวกกันก็เป็น9 9บวก2ก็เป็น11นะคะ0 1 2ก็มาที่เลข1นะคะ ต่อมานะคะอาจารย์จะขยับขึ้นไปเยอะๆเลยนะคะ ทีเดียวเลยนะคะ ถึง405นี่เลย ทีนี้มาดูงวดที่5นะคะงวดที่5ตรง012เราก็จะเอาหลักหน่วยบนที่เป็นเลข2บวกกับ10ครั้งที่1เลข4 2บวกกับ4นะคะก็เป็น6 6บวก2เป็น8นะคะออกมาที่196ออกมาที่เลข6นะคะเข้ามาที่หลักหน่วย ต่อมานะคะ196เราก็เอา6กับ1นะคะ2ตัวนี้บวกกัน6บวกกับ1เป็น7 7บวกกับ2ก็เป็น9ออก807นะคะ ขอให้เข้าอีกสักงวดนะคะท่านผู้ชมนะก็จะได้ง่ายขึ้นเลยนะคะเพราะว่าเลขมันไม่ซ้ำกันนะ ต่อมานะคะจาก807แล้วเราก็มาดูหลักหน่วยเลข7นะคะหลัก10ครั้งที่1นะคะเลข4เอา7กับ4เอามาบวกกัน7 4ก็เป็น11 1มาตั้ง1บวก2เป็น3ออก4 1 7นี่นะคะก็จะได้เป็น เลข1นะคะที่มาที่หลัก10นะคะ ต่อมางวดที่แล้วนะคะตรง417นะคะ เอา7กับ8นี่นะคะ10ครั้งที่1นี่เอามาบวกกัน7กับ8เป็น15 5บวกกับ2คงที่ก็เป็น7ออก405ค่ะยังเข้าอยู่นะคะ ของ ต่อมาเราก็มาดูตรงที่เราจะใช้จริงนะคะเป็นงวดที่9นะคะ งวดที่9เราก็จะรอผลนะคะของวันที่1 สิงหาคม65นี่เราก็มาดูตรง หน่วยบนก็เลข5 10ครั้งที่1ก็เลข5นะคะ2ตัวนี้มาบวกกัน5บวก5ค่ะได้10นะ0บวกกับ2นะคะก็เป็น 0กับ2นะก็ยัง ติดในเด่นระยะยาวนะคะที่มี8902 8902ที่4ตัวนั้นนะคะ ที่อาจารย์ตัดไปลองจับคู่โต๊ะให้อันนั้นนะคะอันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะท่านผู้ชมมันยังอย่างน้อยมันยังติดในเด่นนะคะ เด่นที่อาจารย์พูดถึงนี้ก็คือ เป็นน่าจะเป็น8นะคะ8 9 0แล้วก็8901นี่นะคะ8901นี่แล้วก็จะมี ก็ติดนะคะเห็นเป็นเลข0อยู่ตรงนี้ไอ้งวดนี้จะมีเลข0หรือเปล่านะคะและอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็น มี9 0แล้วก็อะไรคะ อาจารย์จำไม่ได้นะคะจำได้แค่สูตรนี้สูตรเดียวนะคะที่มันจะเป็น มันจะลดลงไปเป็น9 8 0 1ต้องเป็น2ด้วย ต้องเป็น2แล้วตรงนี้ก็จะเป็น จำไม่ได้นะคะท่านผู้ชมนะเอาแค่ตัวนี้แล้วกันนะอย่างน้อยก็ยังชนเนี่ยค่ะเห็นมี0กับ2เห็นอยู่นะคะ0ตัว0นี่นะคะชนกัน ต่อมานะคะเรามาลองดูอีกหนึ่งสูตรนะคะหนึ่งสูตร สูตรมันก็ค่อนข้างแบบ สูตรแบบง่ายๆค่ะท่านผู้ชมแล้วก็มันจะมา ทางส่วนใหญ่มันจะชอบมาที่10หน่วยนะคะ สูตรนี้ก็เป็นมันก็มามากกว่านี้นะคะอาจารย์ทำมาให้ชมแค่8งวดนี่เองค่ะใช้10ล่างบวกหน่วยครั้งที่1นี่หน่วยครั้งที่3บวกร้อยครั้งที่4มีค่าเท่ากับ x บวก1นี่นะคะ เราก็มาดูตั้งแต่618นี่นะคะ สูตรนี้จะหลุดไปมีหลุดนะคะหลุดแล้วก็เข้ามาตามปกตินะคะ618แล้วก็จะมาดูที่ตรง10ล่างนี่นะคะ10ล่าง10ล่างเลข3นะคะเลข3เลข0นะคะท่านผู้ชม10ล่างเลข0นะหวยออก03หน่วยครั้งที่1แล้วก็หน่วยครั้งที่3แล้วร้อยครั้งที่4หน่วยครั้งที่1เลข9นะคะหน่วยครั้งที่3เลข9ร้อยครั้งที่4เลข7นะคะ997นะคะ อย่างนี้นะคะลองบวกดูนะคะอย่าทำให้ตัวอย่าง1งวดนะคะนี้9 2 18นะคะแล้วก็เอา9 2 18 7กับ8บวกกันก็เป็น15 5บวก1ก็เป็น6ออกมาที่618อย่างนี้นะคะท่านผู้ชม มาที่หลักร้อยนะคะ หลังจากที่มันหลุดนะคะท่านผู้ชมหลังจากนั้นมันจะเข้าที่10หน่วยตลอดนะคะตามจริงสูตรอาจจะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่3นี้ก็ได้นะคะแต่ข้างบนมันก็เข้าอยู่นะคะถ้าเรามาเปรียบเทียบเอาตั้งแต่สูตรงวดที่หลังจากที่หลุดไปนี่ค่ะงวดที่3นี่เลยนะคะงวดที่3นี่มันก็จะอยู่ที่10หน่วยหมดเลยนะคะท่านผู้ชมนะ มาตรง919นะคะ 919แล้วก็10ล่างนะคะ10ล่างก็คือเลข5นะคะเลข5บวกหน่วยครั้งที่1เลข9นะคะหน่วยครั้งที่3เลข3แล้วก็ร้อยครั้งที่4เลข5นี่นะคะ เราก็เอาบวกกัน5กับ5นี่ก็เป็น10หมดไปแล้วนะคะ9บวกกับ3ก็เป็น12ได้2ตัวนี้ต้องบวกที่1นะคะก็เป็น6 6 4 2นี่นะคะ6 4 2นี่ก็มาที่เลข2สูตรอาจจะเพิ่งกำลังเดินช่วงระยะนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชมนะ ต่อมาก็จะเป็น6 4 2นะคะเราก็มาดูนะคะต่อมางวดที่4นี่นะคะ10ล่างก็เลข0นะคะหวยออก09แล้วก็หน่วยครั้งที่1เลข8หน่วยครั้งที่3เลข1นะคะแล้วก็ร้อยครั้งที่4เลข3นะคะอาจารย์ดูโฉนดฝั่งซ้ายมืออาจารย์อยู่นะคะแล้วก็มาทำการดูว่ามันถูกต้องนะคะ8แล้ว9 9กับ8 9บวกกับ3ก็เป็น12นะคะ12 2ตรงนี้เราบวกที่1นะคะ บวกที่1ออกมาที่012นะคะ012ก็เข้าเลข2นะคะท่านผู้ชม หลุดแล้วก็เข้ามาดีเลยนะคะ ต่อมางวดที่5นี่นะคะ งวดที่5เราก็ อาจารย์ก็ ดูตรง012ให้นะคะหลัก10ล่างก็คือเลข0นะคะออกมาที่06นะคะนะ0ต่อมา10หน่วยครั้งที่1นะคะ247ก็คือเลข7นะคะหน่วยครั้งที่3 540ก็คือเลข0ร้อยครั้งที่4นะคะ236ก็เลข2นะคะ บวกกันก็เป็น9 9ตรงนี้เราบวกที่1คงที่ก็เป็น10ออก196นะ นี่นะคะ ต่อมานะคะงวดที่6อาจารย์ดูตรง196อยู่นะคะหวยออกข้างล่างออก02นะคะหลัก10ล่างก็คือเลข0หน่วยครั้งที่1 817นะก็เลข7หน่วยครั้งที่3 213ก็เลข3ร้อยครั้งที่4 652ก็เลข6นะคะ บวกกันก็เป็น16นะคะ6เอามาตั้งแล้วเราบวกกับ1คงที่ก็เป็น7ออก807นะคะ แล้วก็ดูตรง807ต่อเลยนะคะท่านผู้ชม ข้างล่างออกที่92นะคะ807 92หลัก10ล่างก็คือเลข9นะคะ หน่วยครั้งที่1 549ก็คือเลข9หน่วยครั้งที่3นะคะหน่วยครั้งที่3ก็เลข8นะคะ แล้วก็ร้อยครั้งที่4ก็คือ106ก็เลข1นะคะตรงนี้ก็ออก228ก็เลข8นะคะเอาเราก็เอามาบวกกัน9 2เป็น18 8กับ8ก็เป็น16นะ6บวก1ก็เป็น7เอา7มาตั้งแล้วก็บวกกับ1คงที่ก็เป็น8ออก417นี่นะคะ ก็มาที่เลข7นี่นะคะ ต่อมางวด ที่ออก417นะคะเรามาดูที่หลัก10ล่างออก61นะคะ61ก็คือเลข6นะ ต่อมาก็จะเป็นหน่วยครั้งที่1นะคะ287ก็คือเลข7หน่วยครั้งที่3 002ก็เลข2ร้อยครั้งที่4 542ก็เลข5นะคะทำการบวกกัน6กับ7ก็เป็น13 3บวก2เป็น5 5บวก5เป็น10นะคะได้0 0บวก1ก็ได้1ได้0กับ1ออก405นะคะ405ก็ยังเข้าอยู่นะคะท่านผู้ชมนะ สาธุขอให้เข้าอีกสักงวดหนึ่งนะคะ ลูกช้างลูกม้า จะไป ถวาย พระ เขาเรียกอะไรนะสังฆทานนะคะสังฆทานตามวัดนะคะนะ ต่อมางวดที่9นี่นะคะ10ล่างนะคะหวยออก53นะคะก็คือเลข5นั่นเองนะคะ หน่วยครั้งที่1กับหน่วยครั้งที่3นะคะหน่วยครั้งที่1นี่เลข9นะคะนี่10ล่างหน่วยครั้งที่1และหน่วยครั้งที่3 9กับ9นะคะ9กับ9เลยนะคะต่อไปก็จะเป็นร้อยครั้งที่4ก็คือเลข0นี่เองนะคะเลข0อันนี้เราก็มาทำการบวกกันนะคะ9 2ก็เป็น18นะคะ9 2 18 9 2เป็น18 8กับ5ตัวนี้ก็เป็น13ก็ได้เลข3ไหมคะ0ไม่มีค่าเอา3มาตั้ง3บวก1ก็เป็น4นะคะทีนี้ ที่อาจารย์ใช้2สูตรนี้เนื่องจากว่ามันไม่มีตัวชนนะคะอย่างเหมือน5กับ7แบบนี้กับ0กับ1อย่างนี้นะคะมันไม่มีตัวชนนะ แต่ถ้าเกิดมันมาสไตล์แบบตัวชนแบบนี้79กับ67นี่บางทีมันมาตัวชนนะท่านผู้ชมเราก็จะไขว้ไม่ได้นะคะไขว้คู่ไม่ได้ถ้ามันไม่ชนกันนี้นะคะฝั่งนี้จะได้เลข1ฝั่งนี้ก็จะได้เป็นเลข7เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเลข5ฝั่งนี้ก็จะเป็นเลข0เลยนะคะ0 5แบบนี้อันนี้อาจารย์ อันนี้มันไม่ชนกันนะคะเหมือนงวดที่8นี่นะคะเราก็จับไขว้กันเลยนะคะเราจะไขว้ได้เป็นนะคะ4ชุดนี้นะคะก็คือ0 3 0 4นะคะ ก็0 3 0 4 2 3แล้วก็2 4นี่ก็จะได้4ชุดนี้นะคะด้านหลังนี่คือตัวกลับนะคะ04ก็คือ40 24ก็คือ42 03ก็30 23ก็32นี่ค่ะอาจารย์ก็กลับให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอาจจะแคปหน้าจอไว้ดูก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะจับเป็น3ตัวให้นะคะเนื่องจากว่ามันไม่ชนกับตัวที่อาจารย์จะเอามาจับให้นะคะอีก1สูตรนะคะ ล้วนแล้ว3สูตรนี้ไม่มีตัวชนนะคะถ้าไม่มีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะคะท่านผู้ชม น่าจะออกตามที่อาจารย์วางไว้ให้นี่นะคะเพราะว่ามันก็กำลังเดินดีนะคะกำลังเดินดีนะถึงมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ งวดนี้ก็น่าจะเข้าอยู่นะคะ ตรง3กับ4นี้นะคะก็ติดใน สูตรจำพวก สูตรอะไรคะสูตรพวกเลขลับวงในอย่างนี้นะคะแล้วก็ สูตรอะไรคะสูตรลับแลอะไรแบบนี้นะคะก็จะมีเลขเหล่านี้อยู่ด้วยนะคะแต่ค่อยว่ากันแคปหน้าจอเสร็จแล้วนะคะอาจารย์จะจับ3ตัวให้นะคะท่านผู้ชม อาจารย์ยกมานะคะเมื่อสักครู่นี้เราได้โต๊ะ2ตัวตรงนี้นะคะเป็นเดี๋ยวอาจารย์ขีดเส้นนิดนึงนะคะเน้นหน่อยนะคะว่าตรงนี้คือโต๊ะที่เราได้มาโต๊ะ2ตัวนะคะเราจะได้เป็น0 3 0 4 2 3แล้วก็2 4นะคะจับไว้แบบนี้นะคะเป็นโต๊ะ แล้วเราก็จะจับโต๊ะ3ตัวจากสูตรที่ได้จาก5 6 7นะคะ เมื่อสักครู่นี้จะเป็น ตัว0กับ2ใช่ไหมคะ อาจารย์ เขียนให้ก่อนนะคะ อาจารย์เว้นไว้ตรงนี้นะคะตัวเด่นเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะมี0กับ2ปากกาคนละสีนะคะท่านผู้ชมนะ0กับ2ชุดหนึ่งนะคะ วงกลมไว้นี้แล้วกัน ก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น3กับ4นะคะ นี่นะคะนะ มี0 2 3 4แล้วก็5 6 7นี่นะคะมันไม่มีเลขซ้ำกันนะคะเราก็สามารถจับได้เลยนะคะเราก็เอามาทีละตัวนะคะถ้าท่านผู้ชมท่านไหนชอบเลข5นะเลข5ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะก็คือ503 504 523แล้วก็524มีทั้งหมด4ชุดนี้นะคะที่เป็นเลข5จับมาใส่ตรงนี้นะคะตรงโต๊ะ2ตัวนี้นะคะ ต่อมานะคะ เอาใครชอบเลข6นะคะท่านผู้ชมก็จะไป603 604 623แล้วก็624นี่นะคะ ต่อมานะคะ ใครชอบที่เป็นเลข7นะคะก็มี703 704 723แล้วก็704 724นะคะท่านผู้ชมนะตามนี้นะคะเดี๋ยวจะลดลงไปหน่อยนะพอจะเห็นนะคะ ตามนี้เลยนะคะ จะเป็น3ตัวโต๊ดนะก็รอผลของวันที่1สิงหา65นี่อาจารย์จะชอบที่มีเลข0กับเลข5นะคะสำหรับงวดนี้ จากอีกสูตรหนึ่งนะคะสูตรนี้อาจารย์ยังไม่ได้สอนนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้นะ ที่มาที่ไปของ0กับ5นี้ มันก็ค่อนข้างซับซ้อนนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวค่อยสอนนะก็มาระยะยาวเหมือนกันนะคะแค่เลข2ตัวเนี่ยนะคะ0กับ5นี่เพราะฉะนั้นอันไหนที่มี0 5ติดอยู่นะคะอาจารย์ก็จะ ตีกรอบไว้ให้นะคะก็จะมี703นี่นะคะ มันอาจจะเป็น730ก็ได้นะคะท่านผู้ชมนะ703หรือว่า730 704หรือว่า740แล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปกลับลำเอาเองนะคะ อันนี้ก็จะถ้าเป็นเลข6นะคะที่มีติด0กับ5ตรงนี้มันไม่มี0กับ5ใครชอบก็จัดเลยนะคะอาจารย์ตัดออกไปแค่4ชุดเองนะคะ เหตุผลเพราะว่ามันไม่มี0กับ5นะคะเลข0กับเลข5ตามสูตรที่ทำมาได้นะคะท่านผู้ชม มันที่มาที่ไปของสูตรเดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้นะคะแล้วจะย้อนกลับมาบอกว่าที่ชอบตรงนี้เพราะแบบนี้นะคะ0กับ5นี่นะคะ สำหรับเลข5นี่ก็จะเยอะหน่อยนะคะเลข5นี่ก็จะเป็น503มันอาจจะออกเป็น530 540นะคะ540นี่ในอดีตเคยออกนะคะเลขแบบนี้นะคะ523นี่นะคะ524นี่ ที่มีเลข5ที่ต้องเยอะเพราะว่ามันติดเลข5นี่ค่ะ ชอบนะคะสำหรับงวดนี้นะคะที่มีเลข0หรือว่าเลข5นี่เป็นเลขตัวแทนกันเลยนะคะท่านผู้ชมเป็นเลขตัวแทนกัน นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะอาจารย์ก็จับให้เป็นชุดโต๊ดไปเลยนะคะแค่ถ้าลองกลับลำดูนะคะเพราะ5 6 7นี้มันไม่ติดอยู่ใน10หน่วยด้านหลังเลยแล้วก็ลองเสี่ยงดูอย่างนี้นะคะ จะเป็นอาจจะเป็น530 540 532แล้วก็542ไปวางลักษณะแบบนี้นะคะ0นะคะมาแล้วจะมาอีกหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมเนี่ยตัวนี้เลยนะคะ405นะคะ405มันมาแล้วอาจจะตัดออกไปก็ได้นะคะแต่ อาจารย์ไม่ตัดนะคะท่านผู้ชมเอาตามสูตรแบบนี้แหละนะเพราะว่าอาจารย์เน้นที่0กับ5นี้แล้วนะคะเดี๋ยวมีเวลาอาจารย์จะสอนสูตรนะ0กับ5นี้ให้นะคะ แล้วก็จะวางให้เห็นมีคอมเมนต์เข้ามาขอพวกเลขลับวงในเลขลับแลแล้วก็พวกชุดอมตะอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยๆวางไปแล้วกันนะท่านผู้ชมนะอันไหนวางได้ก็จะวางนะคะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวพบอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ